เราก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้มาพบกับอ่า Apollo Hitler Channel กันอีกครั้งนึงนะครับ ก็วันนี้มาตีบวกฟีฟ่าไอ้ตีบวกนักเตะฟีฟ่านั่นเองนะครับ คือ Hugo Viana นั่นเองครับ จะบวกห้าขึ้นหกนะครับ ก็ ดูที่ผมบวกไว้โอ้โหแม่งแต่ละตัว ซื้อแม่งเป็นเกือบ สองสามแสน แล้วก็ ถ้าไม่ติดนี่กูเลิกเลย กูบอกบอกตรงกับมึงเลยกูเลิก แล้วเราไปดูกันเลยครับ ว่าจะติดไหมกองแช่งพร้อม ติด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 เหี้ยพ่อมึงตายควายเหี้ยระยำหมาไอ้สัตว์ควยกูบวกต้องเยอะไอ้เหี้ยมึงไม่ติดที่กูง่ายๆอย่างงี้เย็ดแม่ควยเหี้ย ไปละเซ็ง